สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ แดดฮ้อนๆพี่น้อง ลงมาหาขุดปูจ้ะ กลางทุ่งนาพี่ละ หาหูอยู่ พอได้อยู่ได้กินจ้ะ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้พ้อหูจักหูดอก นมเย็นมานี่แล้ว เฟี้ยงมันบ่ทันแตกจ้ะหูบ่ทันได้เปิดหมดเป็นมานี่แล้ว นมเย็นก็มานำพี่น้อง นี่ได้หนึ่งตัวแล้วจ้ะ นมเย็นหาหูปูเร็ว จะขึ้นไปได้นมเย็นแม่น้องไผ่ลงมาก่อน นี่ ตัวที่สองแล้วเด้อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ โอ้ จับแล้วพี่น้อง บางตัวก็อยู่บ่เลิกจ้ะแป๊บเดียวก็ฮอด เดี๋ยวบ่าวแอสิตามลงมา กำลังมัดอันบ่วงอยู่ เพิ่นสิไปห่างหนู แต่ว่าชวนไปโกนปูก่อน หาได้ออมเนาะพี่น้อง เปิดไปน้ำเฟี้ยงจ้ะ โอ้ เฮาย่างหาบ่เห็นเด้ ต้องคอยเปิดไป เป็นช่วงนั้นต่อเฟี้ยงมันล่มหมดก็สิย่างหาง่ายอยู่จ้ะ ช่วงนี้ ต้องคอยเปิดไปเรื่อยๆ น้ำเย็นหาหูปูซอยแหน่เร็ว ไปถนนได้ ปนอยู่เลาะ ถนนนี่ล่ะจ้ะ ได้อีกแล้วพี่น้อง โตบ่ใหญ่จ้ะแต่ว่ามันเด้ โหนึง นมเย็นก็นอนเฝ้านมเย็นมาขุดปูซอยแหน่เร็ว ไข่อยู่พี่น้องมันล่ม แดดแต่ล่ม ตัวนี้ใหญ่เติบจ้ะ นั่งขวดไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง ย่างบ่ได้ย่างบ่เห็นเลยจ้ะ คนรอบ่าวแอร์จ้ะ ป่านนี้บ่ทันลงมาอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว นี่จะหูปู ที่หูหนึ่ง แม่น้องไฟว่าสิอัน หาไว้ให้บ่าวแอร์มากลนนะพี่น้องป่านนี้บ่ทันมาอยู่ แม่น้องไฟได้หลายแล้วเด้ น้ำเย็นก็หาซอย หลายอยู่พี่หูมันพี่น้อง หูปูจ้ะ ทางพี่ก็มีพี่ พี่เลี้ยงกันอยู่ มาเด้อแม่น้องนุ่น ก่นปูจ้ะ พี่น้อง ให้กินน้ำบ่น้อนี่บ่าวแอน แม่น้องไฟได้หลายแล้วเด้คุณ ป่วยมาทางนี้จ้ะ พูนป้ากับลุงเพิ่นปลูกยาอยู่หั่นจ้ะ หน้าเพิ่นนี่ล่ะ หน้าพี่น้องบ้านสลาจ้ะ ขุดท่าบ่าวแออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ให้เรามาขุดน้ำจักหน่อยกัน เดี๋ยวเราสิบ่ฮู้จักฮูปู อันนี้โตใหญ่เลย โตใหญ่เลยจ้ะ คุณ อ้าว กำลังจมให้
เรานำหาแล้ว
กำลังจมให้
สาธุ มุนอุ้ยปุ้ยเลยล่ะพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับผม พอดีไปเฮ็ดอันนั้นอยู่พี่น้อง เฮ็ดแถวหนู
ว่าสิบ่ให้กินน้ำเด้คันบ่มานี่
เฮ็ดบวง ป้าดถูได้หลายปานนี้ตัดนี่ ป้าดถูปะทู
ได้หลายเจ้าก็ต้องขุดละ
นี่ได้พอโตบ่ล่ะพี่น้องเสี้ยนน่ะ โอ้ ได้ละหูปูเนาะพี่น้อง มันคือหูจีโปมนี่
บ่หมดเดี๋ยวมันก็ลองหูขึ้นมาอีก
เงียนบ่
แม่น อย่าสับเด้อบ่าวแอ สับแล้วโตมันบ่งาม
โอ้มันขึ้นมาเฮิงอีหลีตอนนี้ เป็นว่าก็ได้ มืออยู่เลยเนาะพี่น้อง โอ้ใส่เบ็ดเนาะตาดำโอ้ยหนีบขัดอยู่ได้โอ้ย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 เจ้าก็เลยเนาะ เฮ็ดให้ตกใจเรื่อยเว้ย จับได้หนีบเลยไหมพี่น้อง โอ้ต้องลบคมมันนี่ออกเด้อนี่เสียมนี่นะ
ลบคม
เหลี่ยมนี่นี่เหลี่ยมนี่
เดี๋ยวมีแม่เราซื้อใหม่
เนี่ย ดามเดียดอย่างดีพี่น้อง เห็นไป ภาษาขุดปูเนาะพี่น้อง ขุดแล้วว่า ขุดซื่อๆนี่มันบ่ ยากคือหูหาเลยนะพี่น้อง
อ้าวโอ้ยเบาแอกัน
เนี่ยน้องไผ่พุ่นพี่น้อง
มันไปขุดเหนื่อยละ
ได้บ่ ขุดอย่างเดียวเด้ แต่ว่าคำใดคำหนึ่งก็บ่เห็นเด้พี่น้องก็บ่ นั่นคักๆ
นี่ค่ะมันเป็นกล้วยแบบนี้มันก็สิมีหูแต่ว่านี่มันคือบ่ทันหลอก
ตัวนี้สิใหญ่อยู่น้อยอยู่นี่ น้อย
ลองเบิ่งกันนะคือลงน้ำโขงบ่ขุดปู
โอ้ สะพาน อีกลงไอ้จกมันก่อน
โอ้ยอย่าจก
โอ้ย
เพิ่นบ่ให้จกเด้งูปูอะ
มันดอก
อันตรายเนาะพี่น้อง
จังบ่พี่น้องบ่ให้จกวันนี้นะ บ่จกบ่ได้
กลลงไป
นั่นพอแล้ววันนี้
มันสิเป็นโพรงดอกคันฮอดแล้วนั่นน่ะ
แนวมันหูมันเด็กลงอยู่เนาะมันบ่ทัน นั่นเนาะพี่น้อง นั่น แกะเอาก็ได้ตัว
เพิ่นว่าหามันมี สิเจ็บหามีแนวอื่น
พุ่นน่ะซ้อนสองพุ่นน่ะ
ฮะ
ซ้อนสองพุ่นน่ะ
ปาด อีหลีเนี่ย
เนี่ยน้องไผ่ตกใจพี่น้อง
ว่าแม่นบ่าวแอคนปูฮู้เดียวได้สองตัวเนาะ
ลองเบิ่งใส่แล้ว
ตกใจหมดเอาโลด
เอาเต็มคุก็ได้เด้เนาะพี่น้อง
โอ้ เอาลองเบิ่งกันนะ
ว่าแต่พ่อ
เพิ่นบ่ได้กลซี่ลงไป เอาลุ้นนำบ่าวแอพี่น้อง ถ้าขุดปู จกอีกแล้ว
เอามันคือตัน
บ่ตันดอก
บ่มีโต
เจ้าก้นนั่นโอ้ยมันเสียซื่อๆ
โอ้ ยพี่น้องหาตีเฮาอย่างเดียวได้พี่น้องฝีมือการเอาไปเสียบเบ็ดตาดำ ตัวน้อยมันหาบ่เห็น
พุ่นหูหนึ่งอยู่พุ่น หูหนึ่งอยู่หั่น
ไป
นี่แม่อยู่หม้องนี่ไหม โอ้ นี่ไปเห็นอยู่นี่ นั่นเด้หูสวออยู่นั่น
ใส่
นี่ นั่นล่ะ
มันมีสองหูบ่ นั่นว่าแล้ว มีสองหูแล้วพี่น้อง
บ่าวแอนี่นายจกเนาะพี่น้อง บอกว่าอย่าจกอย่าจก
บ่มีดอกน้ำให้หน้าที่เข็บเนาะพี่น้อง
บ้านฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ซอเอาก็ได้คันเห็นโพงแล้ว
โอ้ย
โบ้ยล่ะ
เสียฝีมือรถพี่น้อง
ย่านเมื่อย <laughs> เอาไปตาดำเสียบเบ็ด <laughs> มันเด้นี่เจ้าว่า
โอ้นานนี่เนาะ
พี่น้อง
ใครจะบ่แทะหอยพร้อมเนาะเมื่อกี้
บ่าวแอว่าเอาจักผูกก็ได้ตัวพะนะโอ้ แต่แม่น้องไผเมื่อยแล้วเด้อ มาแตะก่อนแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง ทอดกรอบซุปแป้งเนี่ย
เด้บ่าวแอ
น้อย
สองหู กันรุ่นนี้บ่แม่นสิตาดำบอกเอาอันไปเสียบเบ็ดอ่ะ
แม่นเว้ยตัว นี่แหละ
เสียบเบ็ดเฮาสิไปออมบ่ ตัวน้อยๆมันเด้พี่น้องปูทางนี้
บอกว่าตาดำเอ้ยมันตายก็ว่า
<laughs> บ่ได้เสียบดอก
ใจ
นี่สองหูพุ่น
โอ้ นี่หุ่นกับนี่ที่เนาะพี่น้อง
บ่าวแอแล้วแข็งแรงอยู่ดอกแล้วกลเอากลเอา
ก็กลง่ายมันดินใช่ เรามันบ่เลิกคือจิ คือดังแกกนี่
ตั้งแจกกันเรียบร้อยมุน
สองหูกัน ซ้ำกันละกับของตาดำอ่ะ
<laughs> ตำนานกาวลา
เอาอยู่บ่ตัวนี้
เอา ไปหยังคนบ่ถึงติ
บ่ผมมีฝีมือปานนั้นดอกเว้ย เบิ่งแน่เนาะพี่น้อง ไปพ่อกินแล้วก็พ่อตัว
ไป
คนบ่ได้เดี๋ยวถมให้เด้อไม่ไงเอ้ย
หน้าเจออน พูดแล้วถมเด้อ <laughs> นั่งรุ่นน้ำเบาแอพี่น้อง แต่ว่าได้พ่ออยู่พ่อกินแล้วล่ะ
โอ้ยันได้บะเข้าไปอีกอยู่นี่ ไปจกแล้วพี่น้อง บะเข้าไปอีก บ่ได้ปูวะ
ฮะ ได้หยัง มันบ่ได้ถูก
บ่มุนโหลดพี่น้อง เสียงปั่นกระดองเตาเลยพี่น้องกวดกวด เอ๊บ โอ้ยหูบักไง
โอ้
โอ้ยตาดำใส่เบ็ดเฮา มันได้กลับง่ายดอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทางเมืองเลย
ถม
อันจังใดก็สุขสันต์วันเกิดอันว่าที่อบต.เด้อพี่น้อง
ไป ลำๆด้วยๆเด้อโศกหมานเด้อ
สุขภาพแข็งแรง ไม่ใช่ว่าลืมกันนะว่าท่านว่าติดภารกิจอยู่พี่น้อง ฝากติดตามนะครับผมบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงหากินนั่น เขียดเอียงก็ เขียดอีจา <laughs> หาหนูพี่น้องโอ้มวนหาหนูสุขึ้นเอารถบ่าวแอร์
เดี๋ยวนี้จ้าหาคนปู
นั่นละเหลือแต่ขาดแต่หอยบัดนี้พี่น้อง ฝากได้กด
หอยก็งุ้มสาเฮานั่นแหล้ว
พอดีละมื้อหน้าก่อนไม่ค่อยตำสมคุงกินเนาะโอ้ โหโหดโพดเนาะเอามือผู้บ่าวมาจับขี้ตมติด
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าบ่าวแอร์ลูกน้ำโขง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณหลายๆครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสุขสำบายดีสุขผู้สุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า